รถเหล็กตัน6ครับ พักเบรกไปครับไม่ได้ถ่ายครับมาทันคู่นี้ครับรถเหล็กตัน6
เท่าไหร่ครับจะดีกว่าเดิมจะผ่านเข้ารอบหรือไม่ 10.370 ใน track A ครับ 10.374 ใน track B ครับโอ้โห
รถเหล็กตัน6ครับ1653รถเหล็กตัน6ครับ 10.655 ครับ60 ฟุต 1.653 ครับความเร็ว211ครับ Track A ครับอู่แม็กแม็กซิ่งครับส่วน track B ครับอู่ช่างเปิ้ลครับช่างเปิ้ลสไลด์ออนครับ1692โอ้ยกระเด็นไกลเลยครับ
10.43 ครับ ซ้ายเลยครับซ้ายเลยครับ
ช่างเปิ้ล 10.413 ครับ
ใครขับนะครับรอดูพี่ครับ
ไหนสโบอยู่ไหน
1,000 คนเลยครับ
ใส่น้ำก่อนพี่ใส่น้ำก่อน
กระเด็นมาไกลเลย
กระโดดตีมันไก่ในสองขาเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวนี้
วันนี้จะนับว่าเดี๋ยวเมื่อกี้ใส่หัว
รุ่น08นะครับยังไม่ได้เรียกนะครับ
ไม่ใช่ไอ้เบนซ์นะเพิ่งมาหลังๆนะเพิ่งมาไม่นาน
ไม่ใช่ไอ้เบนซ์มาคนที่
ไปครับ
รถบ้านตัน6ครับ คู่แรกรัน2ไม่ได้ถ่ายครับมาถ่าย ช่วงนี้เลย
เป็นรถหมายเลข
รถเหมือนเป็นอะไรเอ่ย ทำไมถอยแล้วมันติด เกียร์หรืออะไรอ่ะ น่าจะวิ่งไม่ได้ครับ เกียร์
ขออนุญาตเรียกนายอาสี่ครับ4ครับ 2,500 ซีโชคู่ครับ
น่าจะเกียร์ 1665ครับ
เป็นไรครับ
เจ็บคอมันแล้ว
ครับแบบนี้ครับ
10.522 ครับ 10.522 ครับ217 ครับ เฟืองท้ายหรือเกียร์
แต่ในรุ่นนี้เขาก็เข้ารอบอยู่นะครับ เวลาหาทางสายแก้ไขนะครับ
ยังวิ่งได้อีกรันหนึ่งนะครับ
ค่อนข้างจะไวครับ
เพราะเบอร์หนึ่งวิ่งได้2รัน คันหนึ่งสมัครไว้2เบอร์นะเบอร์ แล้วแต่ถ้าเวลาพอเป็นที่พอใจก็อาจจะวิ่งแค่รันเดียว วันนี้ครับจากอู่ต้นดีเซลครับแผงทุเรียนน้องปอปาครับ1705ครับออกห้อยไปนิดนึงครับเอ้าว้าวครับโอ้โหเสียดายครับ
โอนออกครับ โอท็อปอีกแล้วครับ
โอ้ตอนนี้น่าจะขึ้นหนึ่งนะครับ
วันนี้ครับ
ใช่
ช่างโน้ตครับเปรี้ยวจี๊ดครับ
ในนะครับ433ครับโอท็อปที่ครับ
ครับ
โอท็อปอยู่ตอน4แต้มครับตามด้วย
หมายเลข8
ครับ ทางด้านของ
1674 1707ครับ10.657 10.657เท่ากันเลยครับ214กับ212ครับ1674 1707ครับ1657 1657ครับ
เอารางวัลเลยครับโอ้โห
214กับ212 ครับ
ความเร็วท้าย โอกาสเป็น1 ในล้าน
ใช่ครับ
1 ในล้านโอ้โห
โอ้ย1796 1649ครับ 10.929 ครับ track A ครับ219ครับมาดู track B ครับ219เท่ากันเลยครับ 10.386 ครับ
4,1,600 กิโลกรัมครับ 4,1,600 กิโลกรัมครับ
ยังอยู่ในรุ่นของตีทัศตัน6นะครับ
แล้วก็ตัวบวชต่อเลยนะครับอย่างต่อเนื่อง นะครับปล่อยในลำสองของทุกรุ่นครับนะครับ Steet truck 1,500นะครับแล้วก็
1626 1681ครับ
โอ้ 11.99 ในจากบีครับ
11 1
10.436 ในจากเอครับ
10.436A ครับ 11 198 193ครับ track A 10.436 track B 11 199ครับน่าจะมีอะไรครับ น่าจะเป็นรันสุดท้ายในรอบ16คันนะครับ1672ครับ
โอ้ 10.273 เลยครับ
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ครับ
ใช่ครับ
คันแรกครับรถบ้านโชคคู่ครับ รถเหล็กรถบ้านครับ รถเหล็กรถบ้านโชคู่ 2,500 ครับ โอ้ท้ายเบอร์ครับ 10.2 10.886 ครับ210
9ครับ ชัยนาทครับปั้นจันอะไรเก่าเด็กสายการบินการบินนะ
รถบ้านโชคคู่ครับ 2,500 ครับ1618 1635ครับโอ้โหแท็กเอเรียบร้อยครั้บ
โอ อีกแล้วครับ
11-0ครับว่าวทั้งคู่ครับ 11-025ครับแท็ก B ครับ แต่แท็ก A จอดไปแล้วครับ คู่ต่อไปครับ
สนาม
2,500 โชว์คู่ครับ รถมีปัญหาแล้วถอยกลับมาครับ เพื่อนจะได้วิ่งต่อครับ จะได้ไม่ต้องไปเคลียร์ track ครับ แล้วการเคลียร์ track แต่ละครั้งใช้เวลาค่อนข้างนานครับ
คู่ต่อไปครับขยับไปเลยครับเข้า AB ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปรายชื่อแล้วก็จับฉลากในรุ่นของ รถบ้าน 2,500 เทอร์โบ 3,000 นะครับตอนนี้กำลังสรุปรายชื่ออยู่เดี๋ยวจับฉลากนะครับ
คู่ต่อไปครับ 2,500 โชคคู่ รถเหล็ก
ผู้ที่รับใจครับ
1669 1704 B 10.747 ครับ 10.773A ครับ 213 212 ครับ วันนี้ก็จากช่างป้อมเหมือนกันครับ1614 10.396 ครับ 10.396
396ครับแบบนี้ต้องวิ่งนะครับ ถ้า4.396ครับแบบนี้ ต้องมีหนึ่งคันที่นำอยู่ตอนนี้ต้องวิ่งครับ คู่ต่อไปครับนาย หมายเลข134
1632 1652ครับ รถบ้านโชคู่ครับ run 2ครับ 10.693 ครับ track A ครับ track B ยกไปแล้วครับ 11-1 ครับ 11-1 ครับ track B ครับติงเทอร์โบครับยกไปแล้วครับ
ต่อการซิ่งบ้านสวนเลสซิ่งแล้วก็ช่างหลวยจันทบุรีครับ16ทีม16
ปลั๊กหัวฉีดรวม ต่อเลยครับกับรถบ้าน 2005 โช้คคู่ครับ track A ครับอู่2ยางเปอร์เซ็นต์ครับส่วน track B ครับ อู่ช่างแม็กนครนายกครับ ทำเวลาให้ดีที่สุดครับเพื่อเข้ารอบ battle ครับ8คันครับ โอ้ย18กับ16ครับ อู่2ยางเปอร์เซ็นต์รถเสียการครับ11 3 2 3ครับ track A ครับ1844 1648ครับ206กับ212ครับ track B 10.637ครับ นี่ครับลอยครับลอยครับฉกขวาครับ
รถที่เขา
อันนี้ครับแบงก์ก้านยาวครับ
ยกมาตัวครับ ให้ใครมาจับ โอ้ท็อป
กันเลยครับโชคู่2005ครับ แบงก์ก้านยาวเบิร์ดหลักห้าครับ อูเล็กๆเด็กๆทำครับอูมอสกาลาดครับ1676 1718ครับ10.676ครับ track A ครับ track B 10.7 215ครับ211ครับ track B 10.798ครับ1607 1630ครับ อ้าว track A ยกครับ 10.699 ครับ track B ครับ TNO คอมมาเร็วครับ 11.4 ครับ track A ครับ อันนี้ครับ แจ็คเทอร์โบครับ อยู่ในรุ่นของรถบ้าน 2005 โช้คคู่ครับ รถเหล็กโช้คคู่ครับ ฝากระโปรงคาร์บอนอย่างเดียวนะครับ 1725ครับ 10.683 ต่อกันเลยครับ 2005 โชคู่ ขยี้คันเร่งโดยวัดพิจิตรครับ เติมแบบนี้ครับ1749ครับ 10.837 ครับ212ครับ อันนี้ใช้ว่าวโปรพัทครับ ขับโดยบูนช่วงล่างซิ่งครับ อันนี้ครับจาก ช่างโอ๊ตนครปฐมครับ1700 1656ครับ 10.837 ครับ track A ครับ 10.578 ครับ track B ครับ210กับ215ครับ เบอร์ไม่ติดครับต้องชูดเลยครับ ในรุ่นของรถบ้านโชคคู่ครับ 2,500 ครับ ทำเวลาให้ดีที่สุดครับเพื่อเข้ารอบไป battle ครับ8คันครับ1622 1842ครับ โอ้ย track ออกว่าวครับยกทั้งคู่แล้วครับ ยกไปแล้วทั้งคู่ครับ1635ครับ
1,500 กิโลกรัมครับ
โอ้ย เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวจบจากรุ่นนี้นะครับ
1738ครับโอ้โหลั่นครับโอ้โหเสียงกรวบเลย
ต่อครับ
ต่อกันเลยครับกับรถบ้าน 2,500 โชคู่ครับคันนี้ครับจากอู่ช่างแว่นครับ วิ่งร้านแตกร้านครับจะเหนื่อยกันหน่อยครับช่วงนี้ครับ1955ครับ เสียงออกไปแบบนี้ครับลินลินครับ 11,383ครับ เอ็มรันก่อนหน้านี้ครับสละสิทธิ์เป็นหนึ่งรันครับว่าปลั๊กหัวฉีดรวมครับ มาดูรันนี้ครับว่าจะวิ่งได้ไหมครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานครับ เฮ้ย เรียบร้อย ท้อแตกท้อแตกท่อน้ำแตก กระจาย
โอ้โห วัดพิจิตรครับมึงนำทุกสถานการณ์ครับไป5ตำแหน่งแล้วครับ5แต้มนะครับวัดพิจิตรครับ
1677ครับ 10.675 ครับ 10.675 ครับ ความเร็วท้ายครับ213ครับ ต่อกันเลยครับ อีกหนึ่งคู่ครับ โชคคู่ 2,500 ครับ อีกหนึ่งรันนะครับ วิ่งเพื่อเข้ารอบ8คันนะครับเข้าไป battle นะครับ1535 1536 1687ครับ 10.461ครับ 10.727ครับ213ครับ216ครับ1664ครับ 10.826ครับ 10.826ครับความเร็ว
เอาหมดยังครับ
209ครับ
สวัสดีครับ1,500ใช่ไหมเนี่ย